นี่เป็นห้องเรียนของรามะน้อยนะคะ ก็ที่นี่เขาจะมีการสอนรามะนะคะ เหมือนบ้านเรา แล้วก็สอนในเรื่องของภาษานี้จำเป็นมากๆเลยก็คือภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะไปแวะ ไปดูนะคะว่าเขาเรียนอะไรกัน นี่เป็นภาษาทิเบเตียน Tibetan Tibetan ลามะน้อย นี่เราก็ได้มอบปัจจัยส่วนหนึ่งนำมา ร่วมบริจาคไว้เป็นอาหารกลางวันให้ที่นี่ด้วยนะคะ
ที่วัดมาภาคนะครับ ตอนนี้มี พระลามะ กับไกด์ของเรา กำลังผูกมนตราอยู่ที่สูง นะครับ
นี่เราก็ได้ผูกมนตราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราสามารถขึ้นไปชมข้างบนได้นะครับเดี๋ยวพาไปชม
นี่ เย็นเด เย็นเดผูกอ๋อเย็นเดอัดคลิปอยู่ เราก็ได้ทำการผูกมนตราไว้ให้นะคะ
ป้าเดี๋ยวไปข้างบน
โอเค ไปดูกัน
ป้า
ถูก
ที่วัดมารามเก่าแก่นะครับของหมู่บ้านมาพาด
ผูกมนตรา ซึ่งที่นี่เป็นธรรมเนียมที่ สำคัญหลายๆท่านจะนำมนธงมนนะคะ
มันใหญ่มาก
มาผูกไว้ บนยอดของสถานที่อารามที่สำคัญนะคะ เพื่อให้ ในตามความเชื่อนะคะ ทุกๆครั้งเวลา
พระลามะ
สายลมพัดผ่านก็จะให้
นะครับ
นำคำอธิษฐานของธงมนนั้นไปล่องลอยไปตามทั่วสากลทิศ ขึ้นอีกแล้ว ให้สรรพสัตว์ได้รับพร ที่อยู่บนผืนธง
เอก สักหน่อย แล้วก็
เราต้องเตรียมความพร้อมจริงๆนะคะ เรื่องร่างกาย โอเค โอ้ นี่เรามาอยู่บนหลังคาเลยค่ะ
ระวังนะแม่ระวัง
เหยียบตรงที่มีตะปูแบบนี้นะ
เออซูเปอร์นี่หว่า
โอเค
มันหลายคนละเดี๋ยวพี่เกดลงไปก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวเราเหยียบตรง
เหยียบตรงที่มีตะปูนะ
โอเค นี่ก็ติดธงมน ซึ่งอยู่บนยอดค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ